เพราะเมื่อก่อนนี่นอนกลางคืนนี่ปวดมาก เดินก็ลำบาก ลุกก็ลำบาก แต่พอไปฉีดยาตัวนี้เสร็จแล้วก็หาย พอฉีดวันแรกปุ๊บพอพรุ่งนี้เช้าก็เดินได้อะไรได้สบาย ก็ไม่ได้เจ็บได้อะไรจนถึงเดี๋ยวนี้ กับพ่อชื่อนเรศบุญยมหา อายุ 74 ปี เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมาประมาณ 3 ปีละ แล้วเสร็จแล้วก็ตอนเป็นมันทรมานมากกันเนาะ ตอนแรกก็หัวเข่านี่บวม บวมแล้วเดินลำบาก เดินแล้วมันดังอ่ะ ดังกึกอยู่ข้างใน แล้วเสร็จแล้วกลางคืนนี่ก็ปวดมาก พอเป็นทรมานมาได้ปีกว่าละ การใช้ชีวิตประจำวันนี่ลำบากมาก ไปที่ไหนก็ลำบาก เดินก็ลำบาก นั่งลุกนั่งก็ลำบาก ลำบากทุกอย่างอ่ะ คือมันเจ็บตลอดไง พอเรานั่งปุ๊บแล้วลุกมันก็เจ็บอยู่ละ เพราะมันเจ็บปวดตลอดไง กลางคืนนี่นอนก็ไม่ค่อยหลับเพราะมันปวดมากไง ก็ใช้ยาทั้งยาทา ก็ไม่หาย ยากินก็ไม่หาย แล้วก็ไปซื้อแคลเซียมที่เขาว่ามันดีๆอะไร ยาที่ดีๆเราก็ซื้อมาทานหมดอ่ะ มันก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่ เราทานยาแก้ปวดยาอะไรที่มันแพงๆหน่อยทานเข้าไปมันก็หายปวดสักพักหนึ่งก็กลับมาเป็นอีก การใช้ชีวิตประจำวันนี่ลำบากมาก สำหรับคนอายุขนาดนี้นะลำบาก
โรคเข่าเสื่อมเนี่ยก็เป็นโรคที่พบได้นะครับในประชากรปกติมันเกิดจากว่าเข่าเราเนี่ยใช้ไปนานๆตรงผิวข้อของเข่าเนี่ยมันก็จะสึกลงเรื่อยๆนะครับ เมื่อผิวข้อสึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่มีผิวข้อเหลือ เวลาที่เราเดินเนี่ยกระดูกมันก็ชนกับกระดูกเลยมันทำให้เราเดินเนี่ยแล้วเราก็เจ็บนะครับผมปัจจุบันเนี่ย การรักษาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่เข้ามาทำให้การรักษาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้นนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการฉีดเกล็ดเลือดคุณภาพสูงเข้าหัวเข่านะครับ
คุณหมอก็แนะนำไป ว่าเพราะว่าทุกวันนี้เราใช้ ประกันสังคมอยู่ คุณหมอก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นที่ทางประกันสังคมเขาฉีดให้อะไรให้นะเราก็ตกลงฉีด คุณหมอก็ฉีดให้ โดยเอา เลือดของเราไป ปั่นนะไปปั่นเสร็จแล้วก็จะได้ตัวยาออกมา แล้วคุณหมอก็ฉีดที่เขาให้ พอฉีดวันแรกนี่ก็ปวดเหมือนกัน คืนแรกนี่ก็ปวดเดินก็ไม่ค่อยได้ พออีกวันหนึ่ง การปวดก็ทุเลาไปทุเลาไปแล้วหายไปจนถึงเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดินขับรถขับอะไรได้สะดวก เพราะธรรมดามาโรงพยาบาลต้องมีลูกหรือว่า มีคนมาด้วยแต่เดี๋ยววันนี้ก็มาคนเดียวเพราะว่าเราไม่ปวดเข่าไม่อะไรแล้วไง
การใช้เกล็ดเลือดหรือพลาสมาคุณภาพสูงก็คือการไปทำให้ตัวเกล็ดเลือดของตัวนี้เนี่ยมันมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นโดยอาศัยเครื่องปั่นนะครับที่ปั่นด้วยความเร็วสูงนะครับทำให้ตัวของ เกล็ดเลือดกับพลาสมาที่มีโปรตีนที่ประโยชน์ตัวนี้เนี่ยมันรวมตัวกันในปริมาณที่เข้มข้นสูงนะครับแล้วก็เมื่อได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ทำการฉีดให้กับคนไข้ครับ
คือก็อยากจะแนะนำว่าคนที่เป็นโรคเข่าเสื่อมที่ทรมานเนี่ยลำบากเนี่ยก็ให้มารักษา ให้มาฉีดตัวนี้ ก็มาที่โรงพยาบาลลานนาเนี่ยเพราะมีหมอเฉพาะทาง ที่จะรักษาให้ ผมไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายสักตัวเลยสักบาทเลยเพราะดีมากๆเพราะว่าโรงพยาบาลลานนานี่มีหมอเฉพาะทางทุกโรคอ่ะ เพราะว่าทุกวันนี้พ่อก็เป็นหลายโรคเนาะ ก็มารักษาที่หมอเนี่ยหมอเฉพาะทาง ที่นี่มีทุกอย่างอะฮะ ก็อยากแนะนำที่ประกันสังคมให้มาบริการที่โรงพยาบาลลานนา ครับ